โอเคค่ะ 5 คลิปจบนะคะ มาคลิปนี้คลิปสุดท้ายก็คือว่าเสียงอาจจะเบานะคะ เพราะว่าอยู่ไกลจากกล้องแล้วก็ไม่ได้ใช้ไมค์เนาะ ก็ถ้าไม่ได้ยินจริงๆรบกวนให้ใส่สมองแล้วกันนะคะ ถ้าคลิปไหนที่ coach พูดเบาเนาะก็ประมาณนี้ค่ะเรามา talk กันในหัวข้อสั้นๆนะคะ เพื่อให้คุณได้เป็น guideline ในการใช้ชีวิตนะในการตัดสินใจนะคะ ที่จะคบหาดูใจกับใครสักคนเนี่ยมันก็สำคัญนะคะ เพราะมันไม่ได้คบกันมาแค่วันสองวันนะเดือนสองเดือน คุณอาจจะต้องผูกติดกับเขาไป นะคะ แล้วมันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นภายหลังในการตัดสินใจรักความสบายแค่ เสี้ยวหนึ่งของการตัดสินใจของคุณ คุณก็อาจจะผิดพลาดไปทั้งชีวิต หรืออาจจะเสียใจไปทั้งชีวิตก็ได้ และอาจจะเกิดความทุกข์ใจไปทั้งชีวิตก็ได้นะคะ เพราะมันสลัดกันยาก สลัดกันหลุดยากนะ อันนี้ก็เป็นข้อคิดดีๆสำหรับคนที่เกิดกรณีนี้แล้วกันนะคะ เป็นกรณีศึกษาแล้วกันนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะ มาดูกันว่าวันนี้ pick a card หรือว่า random <laughs> จะทำในหัวข้ออะไรกันดีนะคะ ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเราต้องไปหาอะไรกินอีกแล้วนะคะ กินทั้งวันนะคะ จะลองไปเจอหมออีกทีนี่ก็น่าจะประมาณสัก นะเจอหมออีกทีก็น่าจะประมาณสักอะไรอ่ะ ก็เรียกอะไร น้ำหนักก็จะปาไปแตะ50หรือเปล่านะคะก็ลองดูนะคะ อันนี้ก็คือเนี่ย อันนี้กำลังกังวลเรื่องจะไปทำฟันนะคะ จะทำฟันเพิ่มอีก6ซี่เนี่ยนะคะ เพราะว่าถอนไปเนาะถอนไปนะคะ โอเค อันนี้ใช้แอปนะ คะ ปกติฟันไม่สวยอย่างนี้หรอก เนาะ เราเป็นคนเรียวๆนะคะพูดความจริงนะ โอเค บ๊ายบายนะคะ ไม่ต้องแอปอะไรมากค่ะคนเรา นะ อยู่บนความเป็นจริงนะคะ ถ้าเห็นว่าอันไหนที่ไม่จริงมันคือการทำงานนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ See you again tomorrow.